งงเฮียภาษาฝรั่งเศส โอ้ยเฮียกระโดดต่อเนื่องไม่ได้อีก
Vas-y, bah attends, euh, je te, je te, je te, je t'envoie un mail deux secondes.
รถ บี เอ็ม เอ็กซ์ ฟังจิโอสปอร์ต เดี๋ยวกูต้องไปไหนดูกันนี่ไง
Euh, tu m'entends ou pas?
คุยกูป่ะ อย่าคุยกู แย่ ฟีโน่ฟีโน่ ยูเหรอ ปลดล็อกอ่าปลดล็อกก่อน เออบอกกูอย่างนี้เดี๋ยวกูจะได้เป็น ไม่ใช่มาถึงให้กูเริ่มเองหมดเลย <laughs> ปั่นถึงได้ตายเลย ใส่หมวกได้ปะ ถอดดิ เออใส่หมวกกัน ขับรถต้องขับมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวก ยกหน้าได้ว่ะเยอะ เฮ้ย อะไรอะ ห้ามขับเร็วด้วยเหรอ เมื่อกี้ขึ้นอะไรวะ เฮ้ยมันมีมันมีมันมีอยู่เซิร์ฟนึงอะขับเร็วแล้วแม่งมีเสียงมีเสียงเส้นนั่นอะชัตเตอร์ภาพอะ เหมือนแม่งเป็นกล้องกล้องถ่ายจับความเร็วอะ สวัสดีครับบองชู มอง ไม่เคยเห็นกูอ่ะ อูเบอะไรอะอูเบอีทแปลว่าอะไรอะเปิด search หาก่อน E ภาษาฝรั่งเศส ไม่ใช่ eBay ดิต้อง ยูเบ อีโบ อีโบ อี อีโบ ยู อี ยู อาร์ คนเก็บขยะอ่าจาดินอะไรเนี่ยจาดินเนียจาดินเนีย เอ เอ ดี คนสวนคามิโอนคามิโอเนียคนขับรถบรรทุกอ่าสุดท้ายโอโมสโอเมอร์คนว่างงาน ดูแผนที่กัน กูทำอะไรดีน่าจะอันนี้มั้ง ลองรับไปก่อนแล้วกัน โอ้โอ้กระตุกกระตุก รับแล้วไงต่อ นี่ไงมีจุด waypoint ขึ้น บังชู ไอ้สัตว์เอ้ยแหกโค้ง ประตูเปิดช้าประตูผิด ตรงนี้เหรอ โอ้โหไอ้สัตว์ ตายเลย ขับรถเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย